ช่วง OR Energy of Speed สนับสนุนโดย มั่นใจเต็มลิตรทุกปั๊มที่ PTTStation ชีวิตนี้ไม่เคยวิ่งตามใครครับ เพราะว่าขับรถไปหาอย่างเดียวนะครับแหมก็เข้ามา PTTStation เติมเต็มถังก็ขับไปหาสิครับ OR Energy of Speed นะครับ by ธันยเดช Kick Down นะครับในช่วงใกล้เทศกาลสงกรานต์นะครับ หลายคนก็เตรียมจะเดินทางไกล และถ้าสังเกตนะครับที่ PTTStation เนี่ยเขาจะมีรถ Mobile Lab นะครับรถตู้นะครับของ พี ที ที มาจอดอยู่ เคยสงสัยไหมครับว่ารถ Mobile Lab เขามีหน้าที่อะไรอ่ะไปติดตามกันครับ
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านนะครับน่าจะเคยเห็นรถ Mobile Lab ที่จอดอยู่ตามปั๊มของ PTTStation กันมาบ้าง รู้หรือไม่ครับว่าในรถคันดังกล่าวครับคือทีมผู้เชี่ยวชาญที่ลงพื้นที่ตรวจสอบคุณภาพน้ำมันเชื้อเพลิง ให้ได้ตามมาตรฐานข้อกำหนดของกรมธุรกิจพลังงานครับ ซึ่งขั้นตอนของทีมตรวจสอบนะครับจะมีการตรวจสอบคุณภาพ ตั้งแต่คุณภาพน้ำมันจากคลังต้นทาง รวมถึงคุณภาพน้ำมันจากหัวจ่าย และถังเก็บน้ำมันที่อยู่ใต้ดินทุกชนิด โดยหลักๆนะครับก็จะดูปริมาณของเอทานอลที่ผสมอยู่ในน้ำมันแก๊สโซฮอลและปริมาณของไบโอดีเซลที่ผสมอยู่ในน้ำมันดีเซลแต่ละประเภท ซึ่งก็จะมีการวิเคราะห์จุดเดือดของน้ำมันแต่ละชนิดครับว่ามีการปนเปื้อนของน้ำมันหรือไม่ รวมถึงยังมีการใช้เทคโนโลยีรังสีครับหาปริมาณกำมะถันไม่ให้สูงเกินมาตรฐาน นอกจากนี้ครับ Mobile Lab คันนี้ยังมีอุปกรณ์สำหรับเก็บตัวอย่างน้ำมันจากถังใต้ดิน มาตรวจสอบว่ามีน้ำหรือตะกอนปนเปื้อนหรือไม่อีกด้วยล่ะครับ ฉะนั้นแล้วสงกรานต์นี้นะครับก็มั่นใจได้เลยว่าน้ำมันที่ PTTStation มีคุณภาพสูง พร้อมเติมให้ทุกคนเดินทางอย่างไร้กังวล ในช่วงเทศกาลแห่งความสุขนี้แน่นอนล่ะครับ
นี่ก็คือหน้าที่ของ Mobile Lab จาก PTTStation นะครับ เอาเป็นว่าสงกรานต์นี้นะครับ เข้าปั๊ม PTTStation มั่นใจเต็มลิตรทุกปั๊มได้เลยครับ